สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง LEGOจีLOVER นะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็อยู่กับSB Top Gyro X นะครับผม Beyblade X ของ SB นั่นเอง แต่ว่า เราก็มาถึงเจ้า CX02 นะ Wizard Arc นะครับผม <laughs> ก็จะพูดว่าไงดี อันนี้ก็เป็น SB Band นะ แต่จริงๆผมก็มี Flame Brand มาด้วย เดี๋ยวเรากันมาแกะกล่องแล้วก็มาเทียบกันดูนะ ว่าทั้งสองยี่ห้อเนี่ย มันจะ ให้อะไรแตกต่างกันไหมหรือเหมือนกันหรืออะไรยังไงนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็นี้ผมซื้อมาเป็นกล่องนะ ก็คงจะต้องได้ที่ชุดแหละเฟรมผมก็ซื้อมาเป็นกล่องนะ แต่ว่ากล่องผมหายแล้ว <laughs> ไม่รู้หายไปไหนนะSB Band ก็ให้มาเป็นห่อใหญ่อย่างนี้เลยนะ แข็งสายก็ยังแข็งเหมือนเดิมนะ แล้วก็ เบสก็เป็น Wizard Art แน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมโอเค เดี๋ยวเราจะมาดูเทียบกันกับของ เฟรมนะ ว่าผมต้องบอกว่าผมก็ได้ที่ชุดของ
คือจะเป็นยังไง
เฟรมมาด้วย แต่ว่าผมก็ ไม่รู้ไปอยู่ไหนละใช่ไหมแต่ว่าตลับนี้ก็ เพื่อนๆก็คงจะรู้กันอยู่แล้วแหละทีนี้เรามาดูงานสายดีกว่า งานสายเนี่ย SB Band ไม่พัฒนาเลยนะ แข็งโบ๊ะเหมือนเดิม แต่ในขณะที่เฟรมเนี่ย ทำสายมาได้นุ่มนวลแล้วอ่ะนะนุ่มนวลทนแล้วก็ชูดและแรงด้วยนะชูดและแรงมีน้ำหนักด้วย ดังนั้น เฟรมชนะที่ตัวเนี้ยแบบขาดลอยเลย นี่มาเบสนะ ถ้าถามว่าเพื่อนๆว่า อันไหนเป็น SB อันไหนเป็นเฟรมเพื่อนๆแยกออกไหม อันนี้ SB นะอันนี้เฟรม SB มันจะสีเหลืองมันจะเหลืองกว่า มันจะเหลืองกว่าไอ้นี่มันจะออกเขียวๆเห็นไหม นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวจริงๆ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะทีละส่วนเลยนะ นี่ SB อันนี้เฟรม เดี๋ยวผมจะเอาเฟรมไปอยู่ทางขวา SB มาอยู่ทางซ้ายเหมือนทุกทีนะ Wizard Art นะมากับLock Chip Wizard นะแล้วก็ Rockchip Wizard แล้วก็ ตัว เบลดเนี่ยก็คือ Blade Art นะ Blade Art แล้วก็ตัว Axis Blade เนี่ยเราเรียกมันว่า round นะก็คือ ครบรอบหนึ่งรอบ round เนี่ยจริงๆมันเกือบจะวงกลมแล้วแหละขาดไปนิดเดียวนะอันนี้เรียกว่า Axis Blade round นะ ถามว่าทั้ง ส่วนของเฟรมและSB Band เนี่ยทำลักษณะของ เบสเนี่ยออกมาได้ใกล้เคียงนะใกล้เคียงมาก คือผมไม่มีความรู้สึกว่ามันจะต่างอะไรกันเลยนอกจากอีสีเนี่ย <coughs> ไอสีที่ไม่เหมือนกันเนี่ยนอกนั้นความรู้สึก ก็ ถ้าไม่ได้ต่างกันอะไรกันเลยนะแล้วก็จุดสังเกตก็คือ Wizard Art เนี่ย ถึงแม้จะเป็นของแท้นะถึงแม้จะเป็นของแท้ ก็ ต้องบอกว่า มันมีจุด เราเรียกว่าอะไร จุดตรงเนี้ย ทั้งเฟรมและทั้งเฟรมและ ทั้งเฟรมและ SB Band ก็เหมือนกับของทาคาร่านะคือตรงเนี้ย มันทำให้เบสไม่สมดุล ซึ่งไม่ใช่เป็นเฉพาะงานของ งานของเฟรม SB นะงานของทาคาร่าก็เป็นมันทำให้การเล่น Wizard Art เนี่ย มีจุดด่างพร้อยนิดเดียวนะคือไม่รู้ว่าล็อตหลังๆเนี่ย มันจะเป็นยังไงแต่ว่า เราไม่อาจจะไม่มีเหตุผลที่จะต้องตามไปซื้อล็อตหลังๆนะ เพราะว่ามันก็เล่นได้อยู่แล้ว จุดสังเกตนิดเดียวคือเฟรมมันจะ อ่อนกว่าแต่ไม่ได้หมายความว่ามันไม่ล็อกนะมันก็ล็อกปกตินะ เพียงแต่ว่าเวลามันบิดอ่ะมันบิดได้ง่ายกว่า SB อ่ะก็จะบิดได้ยากกว่าต้องออกแรง นิดนึงแต่ว่าไม่ถึงกับขนาดไอ้เจ้าแดนเบฟตัวที่แล้วอ่ะ ผมอาจจะเป็นเพราะว่าแดนเบฟตัวนั้นที่ผมเอามา แกะกล่องอ่ะ อาจจะเป็นตัวที่มีปัญหาตัวเดียวก็ได้นะ <laughs> เพราะว่าตัวอื่นๆผมเอา ตัวอื่นไปเล่นมันก็ปรากฏว่าไม่ได้แข็งขนาดนั้นตอนนั้นผมก็ไม่ได้แกะเพิ่มด้วย แต่แกะอีกตัวนึงมันก็แข็งๆใช่ไหม ผมว่ามัน โชคร้ายตอนทำคลิป <laughs> ส่วน ratchet ให้มาเหมือนกันนะก็คือ455นะ ทั้งสองอัน สี เฟรมทำเข้มกว่านิดนึงนะ แต่ว่างานอื่นๆผมก็มองแล้วก็เหมือนกันไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันเลย เรียกว่านอกจากสีของ ตัวเบส บนตัวพลาสติกเบสตรงเนี้ย แล้วที่เหลือผมว่ามันก็ไม่มีอะไรที่จะแตกต่างกันเลยครับ เดี๋ยวลองสลับกันดูนะ นะเห็นไหม ไม่มีอะไรที่แตกต่างเลย ถ้าจะเรียกว่าซื้อของใครก็ส่วนนี้คือบิดโลออฟนะ บิดโลออฟก็ทำมา สี เฟรมสีจะเข้มกว่านิดนึง นะ แต่อย่างอื่นก็เหมือนกันนะความมนความอะไรก็แทบจะไม่ต่างอ่ะน้ำหนักก็แทบจะเท่ากันเลยนะ การล็อก เฟรมอ่ะอาจจะดูแน่นกว่านิดนึง แต่ว่า SB ก็ไม่ได้ขี้เหร่ตามแบบของ SB นะ ก็สรุป Wizardarc ทั้ง BSB แล้วก็เฟรมซื้ออะไรเล่นก็ได้แต่ถ้าเกิดคุณซื้อที่เป็นชุดแล้วคุณได้ตัวนี้มาของเฟรมมันใช้งานได้ดีกว่าแล้วมันใช้งานได้จริงๆด้วยนะหลังๆผมใช้ไอ้สีขาวเนี่ยถ้าเพื่อนๆเห็นนั่นของเฟรมนะไม่ใช่ของทาคาร่า แต่ว่าเต้าชูดอ่ะเป็นของทาคาร่าแต่สายอ่ะเป็นของเฟรมก็ปรากฏว่าผมก็เล่นได้ปกติดีด้วยโอเคเดี๋ยวมาถึงการชั่งน้ำหนัก แยกกันก่อนนะSB Band 37.55ก็ผมบอกว่างานรอบเนี้ยเฟรมทำน้ำหนักได้น้อยกว่านะ แปลก ปกติเฟรมไม่เคยทำเบสน้ำหนักต่ำเลยนะรอบนี้เฟรมทำได้ต่ำกว่านะ 35.35 แล้วก็ ratchet 4.95 ratchet ผมพูดผิดใช่ไหม455นะไม่ใช่385นะ 5.21นะแต่ว่าอันนี้ทำได้หนักกว่า ส่วน บิดผมว่าเท่ากันอ่ะ 1.45 โอ้ 1.60 เฟรมหนักกว่านิดนึงอย่างนี้แสดงว่าเดี๋ยวพอประกอบกันเฟรมก็น่าจะมีน้ำหนักพอๆกันนะชดเชยกันไป47 47.43 43.94 42.18 42.18 43.97 ดังนั้นแล้ว ผม เอาอะไรไปชุดเดียว หรือว่าชุดมันทั้งสองอันเลย คือแบบผัดกันชุดไปเลยไหม หรือว่าเอาไปชนกันใครชนะคนนั้นได้ชุด <laughs> โอเคเดี๋ยว เราไปหาวิธีตัดสินว่าเราจะใช้อะไรชุดนะเพราะว่า ผมว่า ผมงานนี้ผมให้ที่ SB ชนะที่ล็อกชิปแล้วกันอย่างนั้นเดี๋ยวผมเอา SB ไปชุดนะ แล้วเดี๋ยวเรามากลับมาคุยกันเรื่องอื่นนะว่า หลังชุดแล้วเนี่ย ความรู้สึกของผมมันเป็นยังไงโอเคครับ
โอเค โอเค และนี่ก็จะเป็นการทดลองชุด Wizardarc นะ มา รอบแรกจะเปิดมันด้วย Wizardarc กับแดนซอนนะครับ มาที่ท่วนครับ มาเลย
โอ้
สะท้อนเก่งนะเนี่ยโอ้ยที่ด้วย ไม่ก็ โอเคเมื่อกี้ระบบไฟ มีปัญหานิดหน่อยติดขัดนิดหน่อย มาที่ท่วนครับ มาต่อที่อาร์เกต
สนามไปแล้ว
อาจจะชนะ ตาย
ช่วย
ที่ ช่วย โอเคสายลม เสียแล้ว เฮ้ยถ้าโดนตีแล้วมันพลิกกลับไปได้นะ ชนะ ป้าไม่อยากเล่นเรียนคอ ป้าไม่อยากเล่นเรียนคอ
เกมแรก
อีโดน โอ้ยโยยโอ้ยโยย โอ้ยโอ้ยสวยแล้ว ยิ่งมีลูกขนุนเลยทำแบบนี้ได้ ก็คือการหมุนแบบ วนๆ
วนยังไง
เนี่ยมันวนเห็นไหม สรุปใครจะกินโดนัทจะกรอบนอกจะกรอบในกันแน่เนี่ย โอเคทั้งสอง โอเคฮะต้องกับป๊าป๊าจะกินจากกรอบใน งั้นใครจะกินหมดก่อน โอเคฮะต้องกินหมดก่อนแต่ต้องขี้เกียจใช้อ๋อ กำลังจะพูดว่าขี้เกียจเอาที่ชุดหมุนซ้ายมา
ที่ชื่อหมุนซ้ายมี
เนี่ยอยู่
อ่ะ
แถวๆกล้องเลยที่ด้วย เอ็กซ์ทีมแดนแบบไร้ขีดจำกัด มาแล้ว แลมโบสแลส อันนี้ชื่อที่ต้องแต่งตั้งให้เอง เฮ้ยแลมโบสแลสไม่ต้อง
เอา
โอ้เมื่อ
เฮ้ย ชุดไม่ดีนะแต่กลับขึ้นมา ถือว่าเป็นช็อตเด็ดกันแล้วกัน
แล้วที่ต้องกระแทกปลาลอยบนอากาศ ที่บูวันโก
ตัวขาดอ่ะ
ตัวเนี่ย ตื้อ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  วัน
เชื่อม เนี่ยเรียกว่าสาย โอ้ตัวขาดเลย
ง่ายแต่ว่ามันเจาะยากเพราะว่ามันต่ำ ตีเริ่ม
คนละเบส
ชอบเลยเนาะตีเลย แบบเบสนั้นจะเป็นการการเล่นหรือเป็นกีฬา เฮ้ยไอ้น้องอย่าเมาแล้ววิ่งผ่าน เฮ้ย วันโอ้
เสียได้โม้แล้ว
กี่ด้วย
โอ้ย รอบนี้เลย
ด้วน ชาโต้ก็จะทำให้ดู กี่ด้วย สี่แต้มเลยเหรอ เวสเต้น กระจอกจังเลย
รู้สึกว่าตอนสู้กับตัวไทยแรกนี้ก็โอเคอยู่นะ ทำไมพอสู้กับตัวไทยหลังๆแล้วมันดูกระจอกจังเลย
ที่ two one go
ดี
ที่ร่วน โอ้ เย้ ชนะแล้ว 3 2 1 3 2 1 go.
โอ้ น่ากลัวมากเลย นี่น่าจะเป็นแมตช์สุดท้ายดีด้วย ป้าอย่าลืมคนกากประจำช่องเราดิ ป้าอย่าลืมเบเบกกากประจำช่องเรานะ ป้าจำไม่ได้อะเรามีเบเบกกากประจำช่องเรานะ
จำไม่ได้
อีด้วย ชิโรอิชาโด เบามากเลยอะดูจากตรงนี้มันดูเบามากเลยอะป้าว่าจริงไหม คือน้ำหนักมันกระจอก ขอจับดูดิ สู้ใช้หลังๆไม่ได้
โอเคและนี่ก็คือการ ทดลองชุดเจ้า Wizard Art ลาว 455 Low Off นะครับผมอันนี้ผมต้องบอกก่อนว่า ตัวเมื่อกี้ที่ชุดอะเป็น SB Band แต่เนี่ยเป็น Frame Band นะ พอดี SB Band ลืมไว้ที่สนามก็ไม่เป็นไร ก็ ลักษณะที่เราเห็นก็จะ เหมือนกันอยู่แล้วWizard Art ก็คือตัว base ตัวนี้นะอาร์ต ทีนี้ต้องบอกก่อนว่ารูปทรงมันเนี่ย มันไม่ได้กลมแบบ Wizard Rod ใช่ไหมแล้วทีนี้เนี่ย ตัวอาร์ตเองเนี่ยก็จะเห็นว่ามีการเซาะร่อง รับแรงกระแทกเนี่ยอยู่หลายจุดแต่ความที่ตัว Wizard Art เป็น stamina ที่เป็น CX ตัวแรกของ stamina นะ แล้วก็ต้องมาใช้ร่วมกับ Exit Base ลาวเนี่ยผมมองว่า Exit Base เนี่ยยังไม่ตอบสนองความ stamina สักเท่าไหร่ เพราะว่ามันดูเหมือนกับจะใช้เป็นตัวรับแรงกระแทกนะ ให้มันออกเป็นแนว defense ซะมากกว่าดังนั้นเวลาวิ่งวิ่งเนี่ย บางทีวัด sprint เนี่ยก็ ถ้าสังเกตนะ ตอนเราเล่นกับตัว gen แรกๆอ่ะ จนจบ Hell Chain ใช่ไหม Hell Chain อ่ะ Wizard Art ยังพอจะดู สู้ได้อยู่ แต่ว่าพอขึ้น Phoenix Wing เนี่ย จะเริ่มเห็นแล้วว่า Wizard Art เนี่ยเริ่มจะเผยจุดอ่อนออกมาค่อนข้างเยอะนะ อาจจะว่า type หลังๆของ Beyblade เนี่ยน้ำหนักของ base มันเยอะขึ้น พอรับน้ำหนักมากๆเข้าไปเนี่ยไอ้เจ้าตัวเนี่ยมันดูเหมือนกับจะ สู้ type หลังๆเนี่ยไม่ค่อยได้นะ แต่สู้กับ type แรกๆ ก็ยังดูดีอยู่ใช่ไหม แล้วก็ถ้าสังเกตเนี่ยมันจะ burst ง่ายมาก ผมไม่รู้ว่าเพราะ อะไรนะ ทั้งที่เราใช้455เนี่ย ไม่น่าถ้าพูดถึงความสูงเนี่ยมันก็ไม่น่าจะ burst ใช่ป่ะ แต่พอ เรามาดูกัน เป็นขนมชั้นอย่างนี้เนี่ย เราก็จะเห็นว่ามันมีจุดที่จะทำให้หลุดออกจากตัวล็อกของ Exit Blade เนี่ย หลายจุดทีเดียวนะ ดังนั้นมันก็เลยเกิดอาการ burst burst นี้ burst จากการโดนตีนะ ไม่ใช่ burst เพราะว่ามันหลวมนะ เพราะว่าที่เราเห็นมันก็ไม่ได้หลวม แล้วก็ล็อกก็ค่อนข้างจะแน่น ดังนั้นเนี่ย ผมก็คงคิดว่าไอ้455เนี่ย อาจจะไม่เหมาะกับ Exit Blade นี้เท่าไหร่นะ คือ 455 เนี่ย คือต้องบอกว่าเคยเอาไปเล่นกับตัวอื่นมาแล้ว Work เนี่ยก็มีอยู่นะ แต่พอมาอยู่ในสต็อกของ Wizard Art เนี่ย ต้องบอกว่า มันไม่ค่อยจะ ทนสักเท่าไหร่อ่ะ โดนตีแตกง่ายๆอ่ะ แต่ดีที่สุดของถ้าจะพูดกันจริงๆแล้ว Wizard Art เนี่ยนะ ดีที่สุดของตัวนี้ก็คือ Low Off นี่แหละครับผมที่จะเอาไปเล่นกับตัวอื่นได้อีกหลายตัวนะ อันนี้ก็ต้องบอกว่า บิดตัวเนี้ยมันเก่งในตัวของมันเองนะ แต่ตัว เบสกับ Ratchet เนี่ยก็ ไปหาวิธีเล่นกันดูแล้วกันนะ ผมว่าแต่455มีวิธีเล่นอยู่นะ แต่ว่า Wizard Art เนี่ย คิดว่าอาจจะต้องรอ Exit Blade เนี่ย ที่มันเหมาะกับตัวมันมากกว่านี้ก่อนนะ เพราะว่าถ้าพูดกันจริงๆ ตีกับสต็อกด้วยกันเนี่ย ก็ยังพอจะดูได้นะ ยิ่งเฉพาะกับไอตัว type แรกๆอ่ะ ผมว่ามันก็ยังเอาอยู่ แต่ว่าพอมาเจอ type หลังๆ ผมว่ามันเริ่ม จะสู้ไม่ได้นะ นี่ยังไม่นับว่าเดี๋ยวจะต้องเจอพวก ตีโหดโหดโหดอย่างพวก Impact Drake Scorpio Spear หรืออะไรเนี่ย ที่ตามมาเนี่ย ก็อันนี้เป็นจุดสังเกตแต่อย่าคิดมากนะคะ อย่าคิดมาก อย่าคิดมาก <laughs> ก็ Wizard Art สำหรับผมแล้วผมว่าจริงๆแล้วถ้านับว่าเปิดสต็อกมาแล้วเล่นเลยเนี่ย ก็เป็นตัวที่ พอเล่นได้นะ พอเล่นได้ เป็น stamina จ๋าๆนะ แต่ว่า Exit Blade เนี่ยกับ Ratchet เนี่ย ผมว่ามันไม่ค่อย match กัน ถ้าจะเล่นจริงๆ ก็อาจจะต้องหา Exit Blade ตัวอื่นกับ Ratchet ตัวอื่นเนี่ย มา แก้ปัญหาไอ้ความเป็นขนมชั้นอย่างเงี้ย ถ้าเพื่อนๆเห็นเนี่ย เนี่ยไอความเป็นขนมชั้นแบบนี้เนี่ย มันดูเป็นจุดอ่อนของ Wizard Art ทีเดียวนะ โอเค ก็นี่ก็คงจะเป็นทั้งหมดของ Wizard Art นะครับผม ย้ำอีกทีนะ นี่คือ Wizard Art นะ Blade Art ลาวก็คือ SC Blade R ลาว R เนี่ยนะครับผม 455 Low Off เวลาแกะกล่องลองเล่น CX นี่มันต้องมาพูดอะไรยาวๆ <laughs> โอเค และนี่ก็คือทั้งหมดของ Wizard Art R 455 Low Off นะครับผมสำหรับ LEGO จีน LOVER วันนี้ก็คงต้องลากันตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ